สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ
เดี๋ยวเราไปไปที่โต๊ะเลยนะคะไปที่โต๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คนในถวาย
พบกับเราช่องน้อง แอนรถถังนะคะ วันนี้มา ร่วมงานวันเกิด
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวให้คุณยายนะคะ
น้องบ่อพลอย นะคะ
คุณแม่นะคะ ได้ทำ
สุขสันต์วันเกิดนะคะ น้องบ่อพลอย
แม่เตรียมไว้ให้นะคะ แล้วคุณได้จะยกให้พลอยแบบนี้
นี่นะคะ บรรยากาศ ที่วัดป่าเจียงนะคะ มีน้องช้างหลายๆเชือกเลยนะคะ มาร่วม
มุมนกัน
แสดงความยินดีวันเกิด มาร่วม งานวันเกิดน้องบ่อพลอยนะคะ นี่นะคะ น้องบัวบานก็มานะคะนะ
โอ้แขกไม่ได้รับเชิญก็มาครับ
<laughs> มีน้องช้างหลายๆเชือกเลยนะคะ วันนี้มาร่วม แสดงความยินดีกับน้องบัวพลอยนะคะ วันนี้วันเกิดน้องบัวพลอย นี่นะคะ น้องบัวบานก็มานะคะนี่ นายบุญชูก็มานะคะ ความยินดีกับน้องบัวพลอยนะคะ น้องโมเม
โอ้วันนี้นะคะคับคั่งเลยนะคะสวยๆหล่อๆทั้งนั้นเลยนะคะสวยๆหล่อๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ไอ้นี่ก็หมอแล้ว
สี่ปีค่ะครบรอบสี่ขวบวันนี้นะคะครบรอบ
อ๋อครบรอบ น้องบัวพลอยครบรอบสี่ขวบวันนี้นะคะ บรรยากาศนะคะเนี่ย บัวบานก็มานะคะเนี่ย
แม่อาจจะอ่านคอมเมนต์ไม่ทันนะคะต้องขอโทษ นะคะ อันนี้คือโต๊ะจีนนะคะของน้อง
แม่ตรงที่หกเลยก็ไม่ลบนานแล้วนะติดไทยกันเลย อืม ว่าเยอะ มันจะลบแบบไหนป่วยน้องกำลังอันนี้ พี่บัวขาวน้องบัวพลอยน้องโมเมนะคะ
เรียงเรียง
ลบอันเป็นว่าอะไรแล้วเกียร์เนี่ยลบไม่จะลบเขาก็ถ่ายเขาแล้ว
ใครรู้ตัวว่าหล่อว่าสวยนะคะเชิญหน้ากล้องเลยนะคะ
ก็ลบบนแน่เนี่ย เจ้าของวันเกิดโยกรอแล้วนะคะ กินโต๊ะจีน
อ่ะมาทางนี้ด้วยก็ได้นะคะเข้า
ดูกันลบมา
ทางนี้ทางนี้ยังว่างนะคะทางนี้ยังว่างนะคะ
โอ้อะไรวะ
เนี่ยรถฟรีเอ็มาจากปีดพลังไงหนึ่ง พลังในคาปีบันดีกีนะไหม
นะคะ
เราต้องหลีกไปไกลนะคะเพราะว่า มาบุญเด็กๆ
หืม อุ๊ยกระเด็นจริงจริง ฮะ ทุกข์กระเด็น พูดทางไหน มีน้องช้างหลายๆเชือกเลยนะคะมาร่วม แสดงความยินดีงานวันเกิดน้องบ่อพลอยนะคะครบสี่ขวบวันนี้นะคะ
อย่างเนาะ
น้องครีมนะคะน้องครีมก็มานะคะ วันนี้มีหลายสิบเชือกเลยนะคะมาร่วมแสดงความยินดีงานวันเกิดน้องบ่อพลอยอายุครบสี่ขวบนะคะ
นั่นพวกลูกชาย
ใช่ไม่เห็นเลย
<laughs> น้องครีม น่ารักจังเลยลูกน้องครีมโอ้ย
ใครผูกครับใครผูก โอ้ระดับพี่เล็กผูกช้างหลุดอีกเลยโอ้โหเลยเนี่ย
ผมไม่ได้ผูกครับ
ไม่ได้ผูกครับ
เพราะว่าการใช้งานนานมันก็มีการ
อาจารย์มาข้าวต้มมัด
ตื่นเช้าลุกคลาดนักปราชญ์ยังรู้ครั้งนะครับ
น้องครีม อ่าน้องครีม
น้องครีม หางแตกกับเพื่อนเลยนะคะ อิ่มน้ำสำราญกันทุกเชือกเลยนะคะวันนี้ น้องช้าง
ตนนั่นแหละย่อมเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับ โอ้พิมพ์ใบเด้งแล้วนี่
สัมภาษณ์
มาแล้วลิงงงกี่โมงใครจะเมื่อย
เห็นแล้ว
อยากอายอยากอายใครจะเมื่อย ไม่ดูไปกันเจ้า
<laughs>
กินแล้วนะคะยังไม่มีเชือกไหนขยับเลยนะคะยังไม่มีเชือกไหนขยับเลยนะคะ ตามีตามีทุกเชือกเลยนะคะ ทุกเชือกเลยนะคะสวยหล่อกันทุกเชือกเลยนะคะ ส่วนคุณยายของเราก็ยืนทานอยู่ฝั่งนู้นนะคะกับคุณแม่นะคะให้อยู่ฝั่งนู้นเพราะว่าไม่สามารถนำเข้ามาร่วมโต๊ะจีนได้เนื่องด้วยเราไม่มีควานนะคะเพราะว่า สังเกตว่าแต่ละเชือกจะมีควานประจำนะคะคุณยายก็เลยยืนทานอยู่ฝั่งนู้นนะคะยังทานอยู่นะคะยังทานอยู่
ฝากด้วยนะคะฝากช่องน้องแอนรถถังฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องน้องแอนรถถังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ